คุณผู้ชมครับตื่นกันแล้วหรือยังครับผม สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับมากับหนุ่มหล่อรูปงามพร้อมกระเป๋าใบใหม่
ขอใหม่
และนี่คือชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมนะวันเสาร์เมื่อเช้าไปวิ่งมาละ แต่ว่าไม่ได้รบกวนคนเพราะว่าผู้สื่อข่าวก็ตื่นกันเช้าสงสารกันนะ ก็ให้เขาพักผ่อนบ้างแล้วเมื่อเช้าเราวิ่งสวนลุมกับสวนเบญกิติ ก็ดีครับเพิ่งรู้นะ โอ้โหรู้สึกว่าทำสะอาดสะอ้านขึ้นนะ
แยกราชพฤกษ์รัชดาภิเษกครับหรือที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าแยกท่าพระนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
ก็เริ่มมีการน่าจะเตรียมตัวคือพื้นที่บางส่วนให้นะ ดีเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับจำภาพวันก่อนได้ไหมครับ วันนี้ได้
ไม่ว่าอะไรนะคืออย่างนี้ต้องขอบคุณท่านผู้รับเหมาท่านผู้ที่เกี่ยวข้องทุกอันนะผมว่าเราอย่าไปคิดถึงอดีตเรามองไปอนาคตอะไรที่ช่วยกันได้ช่วยกันนะครับแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นใช่ไหม ว่าเป็นภาระของเราที่ต้องดูแลประชาชนอยู่แล้ว แล้วก็ต้องฝาก
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดถูกต้องไหมครับ
แต่ไม่รู้สัญญาณมันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้จะแดงหรือจะเขียวหรือจะกระพริบ สัญญาณแดงกระพริบ รู้เหรอ
ใช่ครับ เรียบกริบ
ใครเทไม่รู้นะ
ไม่รู้เลยครับ
ฝั่งนู้นนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ดีนะ ถือว่านี่ไม่ได้ว่าเป็นผลงานเรานะแต่ว่าก็เป็นการทำหน้าที่ตามปกติ
ครับ
เราเองก็
ได้รับความร่วมมืออย่างดี
ใช่ครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนนะ เราลงมาก็ช่วยกระตุ้นแต่บอกว่าที่เราลงมาเนี่ยเราไม่ได้ลงมา ทำแบบรายละเอียดแต่เราลงมาเพื่อส่งสัญญาณให้ว่า เฮ้ยต้องดูแลประชาชนนะ แล้วก็ไม่ใช่ลงมาความหมายเราไม่ใช่ลงมาดูแค่โครงการนี้แต่เราส่งสัญญาณทุกเขตทุกโครงการที่ทำ ว่าผู้รับเหมาคุณมีหน้าที่ต้องดูแล ฟุตบาทที่เสียหายการจัดการจราจรฝุ่น ทั้งหมดเนี่ยคุณต้องดูแลเพราะว่าคุณคิดตังค์เราไปแล้ว ถูกไหมมันต้องซ่อมให้ดีทางเดินเท้าเนี่ยจะมาอ้างว่า